ชุมพรครับผม
นึกว่าสิบแปดโล
เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันนะครับ วันนี้มาที่ชุมพรกัน ลุย
ได้เอามาใช่ก็เลยจะมานะ เดี๋ยวกลับไปห้อง
เคียงเคียง
ไม้เคี่ยม
ไม้เคี่ยมนะครับก็จะมีกวางอยู่นะฮะ
สะพานไม้เคี่ยม กวางรูซ่า
กวางรูซ่า เขาบอกว่ามาธรรมชาตินะครับ ในฐานะที่ เป็นสัตวแพทย์
ไม่ควรค่ะ ไม่ควร ไม่ควรให้กล้วยนะคะ
คิดว่าควรจะให้กล้วยไหม
ไม่ควรค่ะ ไม่ควร
นี่คือน้องสาวของแอดมินพัทที่เป็นสัตวแพทย์นะครับก็ฟังมันด้วย
เราก็จะเดินผ่านไปเลย
เข้ามาใกล้อีกดีกว่า เออโอเคหนึ่ง สอง สาม เรามาถึงเกาะเต่าแล้วครับวันนี้น้องสาวผมที่เป็นสัตวแพทย์เขามาอยู่ที่นี่บ่อยๆ เขาก็จะสนิทกับโรงเรียนนี้ แล้วก็ ซี อี โอ ก็ ก็มีบัตรดำน้ำ เพราะฉะนั้นทั้งสองคนนั้นเนี่ยเขาก็จะไปดำน้ำกัน ส่วนผม ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ก็ต้องมาเรียนนะครับ ก็นี้ภารกิจต้องฉีดวัคซีนให้กับหมาแมวแถวนี้ด้วย อ่ะว่ากันไป ไป หลังจากที่ผมดูวิดีโอไป สามชั่วโมงครับ ต้องทำแบบฝึกหัดครับ ก็เข้าแอปนะครับ แล้วก็ทำเหมือนคล้ายๆ e-learning assessment นะครับ ต้องทำห้าบท โอ้ยเหนื่อย อ่า อ่า เออ โอ้ เมื่อกี้เราอยู่ตรงนู้นนะครับ โรงเรียนที่เรา เรียนอยู่ตรงนู้นนะ อ่า แล้วเราก็ขึ้นมาถึงตรงนี้ เงียบสงบใสมากเลย โรงแรมเงียบมากครับ ไม่มีคนเลยฮะ เนี่ย ไม่มีคนเลย บาร์ก็ไม่มีคนอะไรก็ไม่มีคนเลยฮะ มาดูวิวกันดีกว่า ว่า ผมไปวิ่งมาโอ้นี่ไงมีสระว่ายน้ำอยู่ตรงนี้ โอเค ก็เป็นสระแช่น้ำเล็กๆนะครับดูวิวข้างหลังสวยมากเลย อ่ะเดี๋ยวไปดูวิวกันนะครับพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว สวัสดี เกาะเต่ารีสอร์ทนะครับโอ้โหเงียบกิ๊บไม่มีคนแม้แต่คนเดียว ก็เพิ่งเปิดนะครับ ไม่มีคนเลยฮะทั้งเกาะไปไหนมาก็ไม่มีคนนี่คือวิว โอ้สวยมากสวยมาก ว้าวสวยเลย อ่า กำลังมีคนเดินขึ้นไปบนถนนตรงนั้นฮะ กำลังเดินขึ้นไป ก็ผมไปมาแล้วครับเมื่อวานนี้นะฮะ ขึ้นไปตรงนั้นตรงยอดแรกนี้มานะครับก็ น้องสาวที่มาดำน้ำบ่อยๆมันบอกว่าต้องขึ้นไปอันที่บนสุดเลยถึงจะสวยก็เดี๋ยวมีโอกาสจะไปนะครับจากตรงนี้มองเห็นคนตกปลาอยู่ตรงนั้น เมื่อกี้นี้ผมก็ลงไปวิ่งริมชายหาดตรงนั้นมาใช่ไหม แล้วก็อ้อมไปทางนี้ อ่ะแล้วก็อ้อมไปทางนี้ฮะ อ้อมไปทางนี้ แล้วก็ตอนขากลับเราวิ่งมาจากทางนู้นวิ่งมาเข้าไปในตัวเกาะแล้วก็วิ่งถนนมา เริ่มเรียนต่อไปครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ ทำ self assessment ไปเรียบร้อยแล้ววันนี้เราจะมาเรียนตรงนี้กันต่อนี่ครับอุปกรณ์ผมอยู่กับ
สวัสดีครับ
ครูไอซ์ครับผม
สวัสดีครับ
เรียนคนเดียว
ครับมันจะไหลขึ้นด้านบน ถ้าพี่ กดปล่อยแบบนี้
อ่าไซส์ M นะครับ อ่าก็เดี๋ยวลองว่ายไปสัก นู่นประมาณเรือนู้นแล้วกันเนาะ
ชื่ออะไรอะเรา
เดี๋ยวนะ
ถ้าเราดูในตารางแรกนะเราก็ลากไปเลยนะครับสิบแปดเมตรสี่สิบห้า ถ้าไม่มีตัวเลขที่เรา ที่เราใช้ก็ให้ใช้ตัวเลขที่เยอะกว่า
อืมสี่สี่สิบหก
นะสี่ห้าไม่มีก็ใช้สี่หกครับ
อ่าวันนี้เรียนทฤษฎีอีกหนึ่งครั้งแล้วก็เมื่อกี้เรียนเสร็จแล้วครับเรียนกับครูไอซ์เรียบร้อยแล้วแล้วก็ผมต้องมาทำควิส ในแอปให้ผ่านทั้งหมดนะครับห้าบทอ่าตอนนี้ก็เออแล้วก็เอ่อแต่ขอพักเบรกแป๊บหนึ่งด้วยการฉีดวัคซีนให้กับ หมาแมวที่อยู่บนเกาะแป๊บหนึ่งนะครับน้องผมเป็นสัตวแพทย์มันต้องทำภารกิจนะโอเคไปลุยกัน
มันรู้เหรอ
รู้
สองสามฮึบฮึบเก่งมาก เอ้ยอ่ะนวดให้ก่อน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  ก็จะแบบมันก็จะนิ่งเว้ย
กรมทรัพยากรธรรมชาติมาทางทะเลมาตรวจงานที่ครูไอซ์เนี่ยได้ปลูกปะการังเอาไว้นะครับก็เท่มากหน่วยงานราชการก็จะ ก็จะเอาง่ายๆคือจ้างจ้างนักดำน้ำผู้เชี่ยวชาญในพื้นที่นะครับให้ลงไปปลูกปะการังแล้วเขาก็มาตรวจก็หวังว่าจะโอเคนะครู
หวังว่าจะโอเคครับ
อ่า นี่ครับเราก็จะมาต่อเปลี่ยนเรือกับเขานะครับ ลมแรงมากไม่น่าจะมองเห็น แต่ก็ต้องสู้วันนี้ไม่รู้ทดสอบอะไรต้องฟังครูก่อน
ก็จะมี skill แก้ปัญหาเล็กๆน้อยๆอย่างหลุด
อ่าครับ กด
แอล พี ไอ ใต้น้ำ
ครับ
ตัวเขาเรื่องว่าเรือมันต้องพูด
มาถึงจุดนี้ผมอยากพูดอะไรสักอย่างนะครับอย่างครูคนที่เห็นนี่นะครับคือครูป๊อป คนที่เป็นวิศวกรนะครับจากบริษัทชื่อดัง ก็ ผมก็ไปนอนคิดมาทั้งคืนเลยครับว่า ผมสงสัยว่าทำไม ครูดำน้ำหลายคนเนี่ย ทำไมเขาถึงมาเป็นครูดำน้ำครับ ทั้งทั้งที่ เขาก็มีอาชีพการงานที่ดีมากๆอยู่แล้วนะวันนี้ก็ ผมจะสอบนะครับเพื่อจบ คอร์ส Open Water นะแล้วก็ไปสอบคนเดียวด้วยนะครับ
ระยะแค่สองพัน
อย่างสองคนนี้นะครับเขาก็ คนด้านขวานี่คือครู ครูไอซ์นะครับที่มาเป็นครูดำน้ำเนี่ยตั้งแต่ยังเรียนหนังสือไม่จบเลยนะครับ ส่วนคนด้านหน้านั้นก็คือ อ คนที่มาเรียนเพื่อที่จะเป็นครูดำน้ำเหมือนกัน คนพวกนี้เนี่ยอยู่กับบรรยากาศแบบนี้ตลอดเวลาครับ แม้ว่าจะเป็นช่วงโควิด เงียบไปประมาณเกือบสองปี ไม่มีคนมาเรียนเลยนะครับ เขาก็ยังคงอยู่ที่นี่ อย่างครูไอซ์คนที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ อยู่ภาคเหนือครับเป็นคนเหนือซึ่งก็มาอยู่ที่เกาะเต่าเกาะเต่านี่ภาคใต้นะครับอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ครับ
โอเคไหม
ก็ ดูสิครับว่าเขาต้องทำแบบนี้อยู่ตลอดเวลา
ตรง ไปทางตะวัน
แต่สิ่งสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นจากเขาเวลาเขาสอนนะครับคือ
ออก ก็คือเก้าสิบ ใต้ก็จะอีก สองร้อยเจ็ดสิบ
ดวงตาของเขาเนี่ย
เวลาเราเล็ง เราเล็งผ่านนะโย
มันมีประกายอยู่ตลอดเวลาเลย เขาอินมากครับกับสิ่งที่เขาทำเขาอยากที่จะสอนมากๆและเขาก็สนุกกับสิ่งที่เขาทำมากๆเลยครับ ลองคิดดูนะครับว่า เราเองเนี่ย จะ รู้สึกยังไง มันคือความรู้สึกแบบไหนครับ เมื่อเราเจอสิ่งที่เราอยากทำจริงๆเราสามารถทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อที่จะมาทำสิ่งสิ่งนั้นได้ เราสามารถที่จะอยู่ห่างจากครอบครัวได้เราสามารถที่จะ ออกจากงานปัจจุบันที่มันดีๆได้ เราสามารถที่จะทิ้งทุกอย่างเหล่านั้นได้ครับเพื่อที่จะมาทำสิ่งสิ่งนี้ เพื่อที่จะมาเป็นครูดำน้ำครับ ผมแอดมินพัทนะครับก็มีความสงสัยมากๆว่า มันเป็นความรู้สึกแบบไหนครับ ความรู้สึกที่เรา ได้เจอกับสิ่งที่เราชอบมากๆมันรู้สึกแบบไหนกัน
เดี๋ยวเอามุมนี้ดีกว่า
นะครับ ครูคนนี้เนี่ย
เดี๋ยวโพส
ดำน้ำเนี่ย อาทิตย์หนึ่งไม่รู้ลงน้ำกี่ครั้งนะครับ
ครับ
ปีปีหนึ่งไม่รู้ลงไปทั้งหมดกี่ไดฟ์
กรมทรัพยากรธรรมชาติ
แต่ก็ดูเขาจะสนุกกับมันมากๆเลยครับ
มุมที่
ผมพยายามพูดคุย
ปกติธรรมชาติไม่เห็น
ถามเขาว่า อะไรคือสิ่งที่เขาชอบ สิ่งที่เขาสนุกกับมัน เขาเองก็ พยายามที่จะอธิบายให้ผมได้เข้าใจ
โอเคนะครู แต่ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่ามันย้อนแสงเยอะมากเลย
แต่แน่นอนครับ ถ้าคุณไม่ได้อินแบบเขา
ความหน้าอยู่แล้วกด
คุณก็คงจะไม่เข้าใจหรอกว่า
มันจะไม่ออก
เขารู้สึกแบบไหนนะครับ
ครูอะไรครับ
สำหรับวิดีโอนี้นะครับผมก็ไปเที่ยวนะครับแล้วก็ได้เห็นอีกมุมหนึ่งของชีวิต ได้เห็นว่า สำหรับบางคนแล้วเนี่ยการที่ขอแค่ได้ทำสิ่งที่รักมากๆในชีวิตเนี่ย มันก็คือสิ่งที่สุดยอดมากๆแล้วนะครับ
ก็สาวๆกลุ่มนี้มา
วิดีโอนี้ไม่มีอะไรครับ ก็เพียงแค่อยากจะถ่ายทอดสิ่งที่ได้เจอมาก็เท่านั้นเองนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับทุกคน ไว้เจอกันคราวหน้าครับสวัสดีครับ